คนเราครับสามารถเพิ่มการรู้ได้ดีและทำได้ดี จนเกาะกลุ่มอะไรบางอย่างได้มันเหมือนกับนักวิทยาศาสตร์โทมัสอัลวาเอดิสันเนี่ย เพียรพยายามทดลองในการพัฒนาสิ่งประดิษฐ์โดยเฉพาะในการประดิษฐ์หลอดไฟเนี่ย ครั้งแล้วครั้งเล่า จนผลิตคือค้นพบเกาะกลุ่มว่าหลอดไฟต้องเป็นแบบนี้แหละ จากนั้นครับลีกวนยูครับ พยายามคิดค้นพยายามหาวิธีทำให้ได้ว่า จะพัฒนาประเทศสิงคโปร์ได้ยังไงก็เกาะกลุ่มคำตอบได้ ทุกสิ่งทุกอย่างครับหลายอย่างครับอย่างเช่นทีมที่จะทำสมาร์ทโฟนหรือปัญญาประดิษฐ์หรือควอนตัมคอมพิวเตอร์เนี่ย ก็ต้องผ่านการทดลองเรียนรู้ จนไปเกาะกลุ่มอะไรบางอย่างได้ ซึ่งอะไรบางอย่างที่สำคัญนะครับผมสารภาพตรงๆนะครับผมพยายามค้นหาวิธีการที่จะทำให้คนไทยประเทศไทยเนี่ยมีการพัฒนาขึ้นเป็นลักษณะของความเจริญการพัฒนาหรือรางวัล ที่ยั่งยืน ที่จะเกิดขึ้นกับคนไทยจริงๆ อยากให้ย้อนกลับไปดูประวัติของสิงคโปร์นะครับประวัติของประเทศจีนหรือประวัติของชนชาติใดก็แล้วแต่ที่เขามีการยกระดับพัฒนาขึ้นมาได้ คือเพื่อให้เกิดความรู้สึกว่ามันทำได้อย่างเช่นเนื้อหาในวิดีโอที่ผ่านมาเนี่ยผมตั้งใจจะตั้งทีมพิเศษขึ้นมากับคนที่ เต็มใจยินดีจริงๆและ จุดสำคัญที่สุดนะครับจุดสำคัญจุดหนึ่งแล้วกันนะครับอาจจะไม่สำคัญที่สุดก็คือการที่พวกเราทีมพิเศษเนี่ยรู้และเชื่อมั่น ว่า คนเราเนี่ย สามารถที่จะเกิดมาแล้วเราถือครองร่างกายนี้เรามีมือเรามีสมองเรามีร่างกายเรามีความรู้ความเข้าใจเราเข้าใจว่าเราสามารถไปสร้างนิสัยเราสามารถสร้างบรรยากาศ และ คือให้มันสะดวกในการพัฒนานิสัยแบบดีๆให้เจริญมารับใช้เรา เนี่ย คือความเชื่อ ว่าเราสามารถทำได้เราเลือกได้ เราจะเลือกแบบไปติดในสิ่งที่มันไม่ดีก็ได้ หรือเราจะเลือกติดเลือกก่อตัวเลือกคุ้นเคยกับสิ่งที่มันดีก็ได้จากนั้นครับ มันคือการที่ไปอ่านให้ขาดตีให้แตกทำให้ถึงเล่นให้ถึงนะครับยิ่งเล่นก็ยิ่งเก่งนะครับถึงอะไรล่ะเราได้ผลิตภัณฑ์ขึ้นมาหรือถึงว่าเราได้ไปเริ่มในการอ่านหนังสือหรือทำอะไรบางอย่างขึ้นมาจริงๆนี่คือที่ผมเกริ่นมาทั้งหมดเพื่ออะไรครับ อยากบอกว่าไอการเกาะกลุ่มอะไรบางอย่างเนี่ยผมเจอแล้วจริงๆถ้าขอร้องได้ผมก็บอกว่าอยากจะขอร้อง ให้หยุดวิดีโอนี้ไว้ก่อน แล้วไปหาคำตอบด้วยตนเองว่าสิ่งที่ท่านเกาะกลุ่มจากการหาคำตอบเพื่อ จะพัฒนาการทำงานและใช้ชีวิตของท่านให้ดีเนี่ยคืออะไรย้อนกลับไปดูหลายๆวิดีโอเพื่อจะเกาะกลุ่มคำตอบได้ อย่างเช่นการ ทำให้ถึงลุยให้ถึงเล่นให้ถึงเนี่ยก็คือเราติดเครื่องได้ อย่างเช่นเราติดเครื่องการอ่านหนังสือได้ดี ติดเครื่องการเดินได้ดี ติดเครื่องความสัมพันธ์ได้ดี เรามาร่วมกันกำหนดว่าเราจะเล่นเราจะทำงานเราจะอะไรก็แล้วแต่ จนติดเครื่องความสัมพันธ์ การทำงานร่วมกันให้ดี สิ่งนี้เนี่ย ท่านไปเกาะกลุ่มอะไรนะครับ แปลว่าอะไรครับ สามารถหยุดวิดีโอนี้ไว้ได้ ถ้าขอร้องได้คือขอร้องให้บอกต่อและหยุดวิดีโอ เพราะว่าผมจะเฉลยไว้แล้วนะครับ คือถ้าคิดง่ายๆก็คือคนเราเนี่ย เราไม่รู้วันตายนะ แต่ถ้าเราเจออะไรบางอย่าง ที่จะช่วยให้คนไทยสังคมไทยหรือสังคมโลกเนี่ย ไปเจอสิ่งที่ดีได้ แต่คำที่เจ๋งจริงก็คือเราไปเกาะกลุ่ม อะไรบางอย่างได้อ่ะผมเฉลยเลยแล้วกันนะครับคำเฉลยผมอาจจะไม่ชัดเจนนักก็คือสิ่งที่คิด มันแปลงออกมาเป็นคำพูดเนี่ย มันอาจจะไม่ได้สมบูรณ์นัก ก็คือมันคือสูตรครับ สูตรของการที่เรา ไปดูมาแล้วไปทดลองมาแล้วว่าเรา ตีให้แตกเราอ่านให้ขาด เรา ทำให้ถึงเล่นให้ถึงลุยให้ถึงจะถึงอะไรก็แล้วแต่มันเกิดขึ้นจริงเราไปเริ่มต้นได้จริงเราทำรู้ดีทำได้ดียิ่งขึ้นจริงเราติดเครื่องได้จริงเนี่ย เราไปจัดระเบียบมันหน่อยว่า สิ่งนี้เนี่ย เราจะทำมันแบบไหนกับเรื่องนี้เนี่ยเราคิดได้มันเหมือนกับโมฮัมเหม็ดซาลาห์เนี่ยที่ ทุกวันตื่นขึ้นมาเนี่ยเขาจะจินตนาการถึงสิ่งที่เขาจะทำเติมความรู้สึกเข้าไปแล้วไปทำจริงมันคืออะไรครับสถานการณ์ทั้งดีและไม่ดีเนี่ย เราไปอ่านเกมเลยแล้วเราไปออกแบบว่า สถานการณ์ที่ไม่ดีเราจะทำยังไงกับชีวิตเราจะใจเย็นเราจะนิ่งเราจะลึกเราจะสุขุมเราจะคุมอารมณ์ตนเองให้ได้เราจะตรวจสอบอารมณ์อาการอยู่เสมออย่างนี้เป็นต้นนะครับส่วนสถานการณ์ที่ดีถือว่าเป็นโอกาสอันดีที่จะทำมันจะลุยมัน เนี่ยเราจะเดินแบบไหนเนี่ยเราเจอคนที่ดีเราจะดีแบบไหนเอาเราเลือกได้นะอย่างผมเนี่ยเลือกได้ที่จะบอกต่อวิดีโอนี้ไป นั่นคือการค้นพบปกติ แต่ ผมไปเจอสิ่งที่เรียกว่าสูตร สูตรคืออะไรครับ ส้มตำเนี่ย ถ้าเราเจอสูตรที่มันลงตัวมันกลมกล่อม ทีมฟุตบอลเนี่ย ไปดูทีมเอเวอร์ตันก็ได้ในปีพศนี้แหละปีพศ68นี่แหละนะครับต้นฤดูกาลก็คือปีที่แล้วเอเวอร์ตันเนี่ยโอ้โหอยู่ท้ายตารางเลยนะครับแต่พอเดวิดมอยเข้ามา มันไปเจอส่วนผสมที่ลงตัวนั่นแหละครับสูตรที่ลงตัวส่วนผสมที่ลงตัวการปรุงได้ลงตัวการบริหารจัดการได้ลงตัว มันคืออะไรดาม ลงตัวเพื่อรางวัล นี่คือคำที่ผมเจอนะครับแปลว่าอะไรครับแน่นอน คู่รักอาจจะไม่ลงตัวกันแต่เราจะจ่ายเวลาให้แก่กันจนมันลงตัวเราอาจจะเดินได้ไม่ลงตัวแต่เราจะเดินร่วมกันจนลงตัวครอบครัวหน่วยงานชุมชนสังคมประเทศของเราอาจจะยังไม่ลงตัวแต่เราจะหาจุดลงตัวให้มันได้ ซึ่งผมบอกเลยนะครับว่าทีมพิเศษเนี่ย จะนำไปสู่การที่จะเกิดการลงตัวที่ดีหลากหลายรูปแบบนำไปสู่การพัฒนาให้เจริญในทุกๆด้าน ในประเทศไทยได้อย่างแน่นอนนะครับ ขอแค่อย่างเดียวครับ พวกเราไม่ต้องเชื่อผม มาพิสูจน์กัน ไม่ใช่ว่าพิสูจน์ให้ไปหาสูตร ให้ไปหาลงตัวเพื่อรางวัล ปรับปรุง เขียนนึกทดลองทำขนาดปัญญาประดิษฐ์เนี่ย หรือเขาเรียกว่าไอ้ควอนตัมคอมพิวเตอร์เนี่ยเขายังอุตสาหะทำขึ้นมาได้ แต่สิ่งง่ายๆคืออะไรครับ ติดเครื่องการพัฒนาคนขึ้นมา ติดเครื่องการพัฒนาทีมขึ้นมา การพัฒนาด้านต่างๆ ทีมพิเศษ จะนำไปสู่สิ่งนั้นได้ ผมพูดตรงๆนะเนี่ยไม่ได้ท้าทายนะครับ วันนี้เนี่ยถ้าผมอัปโหลดวิดีโอขึ้นมาปุ๊บเนี่ย ผมปล่อยวางได้ละ สบายๆนะครับ เพราะอะไรครับ มันไม่ได้ง่ายนะครับ แต่มันคือรางวัล พอเขาได้สมาร์ทโฟนมาปุ๊บเข้ามาขาย พอเขาได้ปัญญาประดิษฐ์มาปุ๊บเนี่ย มันไม่ใช่แค่ปัญญาประดิษฐ์นะ ปัญญาประดิษฐ์มันพัฒนาต่อ ปัญญาประดิษฐ์เนี่ยเขาเรียนรู้ว่าคนฉลาดเนี่ย ตั้งคำถามยังไงด้วย ปัญญาประดิษฐ์มันจะยกชั้นขึ้นไปอีก แปลว่าอะไรครับ แปลว่า ทีมพิเศษเนี่ยที่จะไปพัฒนาในทุกๆด้าน ในประเทศไทย อย่ารอช้าเลยครับ บอกต่อวิดีโอนี้ไปเลย จะนำไปสู่การพัฒนาในทุกๆด้าน หัวใจสำคัญที่ก็คือความจริงใจกับคนที่รู้ว่ากรรมเนี่ยไม่มีเรื่องบังเอิญ คือยกระดับการรู้ดีและทำได้ดีจนปัญญางอกงามจนไม่มาฟาดฟันไม่มาทำร้ายกันอีกอะนะครับ ไม่มาคดโกงไม่มาหาผลประโยชน์แอบแฝงอีก ก็คือต่อไปผมฝันว่าต่อไปเนี่ย ระบบตรวจสอบมันจะลดลง เพราะอะไรครับ เพราะว่าคนเราเนี่ย คือเราเน้นไปที่ระบบการพัฒนาคนให้ได้ผลจริงๆ ฝันหวานจริงๆ ขอความกรุณามันเหนื่อยเนาะ มันเหนื่อยจริงๆกับนั่นแหละไม่ว่ากันนะครับ ไม่ว่ากัน ก็ว่ากันไปตาม ระดับของการรู้ดี ควบคู่กับการทำได้ดียิ่งขึ้น คนที่เจาะไปว่าตอนนี้เนี่ยเราจะผสมผสานระหว่างพลังสร้างสรรค์และการสร้างสรรค์ให้ลงตัว เราจะผสมผสานระหว่างความเชื่อ อุดมการณ์ความตั้งมั่นกับการลงมือทำจริง บางคนเนี่ยเชื่ออีกอย่างนึงทำอีกแบบนึงนะครับ ก็มันไม่ลงตัวเนี่ยถูกไหมครับลองไปดูนะครับ ลงตัวเพื่อรางวัล ลงตัวเพื่อรางวัลยั่งยืน ปรุงประกอบบริหารจัดการ คิดค้นให้ลงตัวเพื่อรางวัลยั่งยืน ขอบคุณมากนะครับ